มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ่ย หนุ่มกรรชัย โดนคู่กรณีพ่อแม่ไวท์ ตอบกลับด้วยประโยคนี้ค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักของคู่กรณีของนักแสดงหนุ่มไวท์ ณวัชร์ พุ่มโพธิงาม ที่เจ้าตัวออกมาโพสต์เรื่องราวของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่โดนรถเก๋งขับปาดหน้าแล้วก็ไล่กันมากับรถของพ่อของตนเอง กระทั่งต้องจอดรถมีปากเสียงกัน แต่ว่าฝ่ายคู่กรณีมีการทำร้ายร่างกาย โดยต่อยเข้าที่ใบหน้าของพ่อ จากนั้นแม่ไปห้ามกลับโดนคู่กรณีตบหน้าอย่างแรงค่ะ จนมีอาการหูอื้อ จนกระทั่งต่อมาชาวเน็ตนะคะ แหกขุดพฤติกรรมของคู่กรณีของคุณพ่อคุณแม่ของไวท์ว่าเคยมีคดีก่อนหน้านี้นะคะ และเป็นลูกของข้าราชการระดับสูง วันคดีจะเงียบแล้วก็หลุดคดีไปค่ะ ต่อมานะคะวันที่ 2 สิงหา 64 ได้ออกหมายเรียกผู้ครอบครองรถยนต์ก็คือนางพนารัตน์ขอสงวนนามสกุลนะคะ ให้มาพบเพื่อสอบปากคำเพื่อสืบหาตัวผู้ขับขี่รถแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายในวันดังกล่าวว่าเป็นใครนะคะ จากนั้นจึงออกหมายเรียกคู่กรณีที่แท้จริงมาดำเนินคดีตามกฎหมายตามที่ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความเอาไว้ค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางครอบครัวของไวท์ได้ไปร่วมรายการโหนกระแส มีบางช่วงบางตอนของรายการถูกแชร์ต่ออย่างแพร่หลายนะคะ เช่นช่วงหนึ่งที่ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าได้ติดต่อคู่กรณีไปแล้ว และเพื่อจะพูดคุย แต่ว่าได้คำตอบกลับมาว่าไม่คุยกับใครทั้งนั้น จะคุยกับทนายตำรวจที่ศาลอัยการ จะคุยกับแค่ประมาณนี้ เขาบอกว่า มจุดๆไม่เกี่ยว เขาพูดคำนี้ออกมา มจุดๆไม่เกี่ยว อย่ามายุ่งกับกจุดๆขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ